สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดู แกงมะเขือ ใส่หมูสับค่ะ แกงไปธรรมสัญจร วันนี้ไปฉลองธรรมสัญจร จบฤดูการเดินสายทำบุญธรรมสัญจรค่ะ จะมีอีกก็ปีหน้าค่ะ แกงมะเขือกับหมูสับค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมมากดไลค์ให้ตลอดนะคะ ขอให้ได้รับบุญด้วยกันนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ป้านีด้วยนะคะ